ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโปที่นี่สถานีบ้านโป ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262 ต้นทางจากสถานีสวนสนประดิพัท์สุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะขอความการุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบรรไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อขอ,ของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว